สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เนื่องในวโรกาสพิเศษที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงครองราชย์ครบ 60 ปีนะครับ รายการของเรานำเสนอเรื่องราวของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราเนี่ยนะครับ เสด็จกำแพงเพชร 3 ครั้งนะครับ ครั้งที่1นะฮะที่เสด็จกำแพงเพชร มาสังเวยบวงสรวงสังเวย สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ศาลากลางเก่าของเรานะครับ ในวันที่ 25 มกราคม 2510 ซึ่งเป็นวันกองทัพไทย เป็นวันที่สมเด็จพระนเรศวร รบชนะพระมหาอุปราชาในการทำยุทธหัตถีนะครับ ฉะนั้นเมื่อเสด็จมาแล้วเราได้ เก็บรวบรวมภาพทั้งหมดที่พระองค์เสด็จมาจากบ้านของ ท่านศึกษาโคสินทร์จารุวัฒน์อดีตศึกษาธิการอำเภอคลองขลุงนะครับ ที่ท่านล่วงลับไปแล้ว แต่ท่านครอบครัวของท่านได้กรุณาให้มานำเสนอนะครับ เป็นภาพตั้งแต่พระองค์ลงจากเครื่องบินจนถึงเสด็จ กลับโดยเครื่องบินนะครับในวันที่ 25 ซึ่งเราจะได้ ชมบารมีของพระองค์ต่อไปครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช พร้อมกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เสด็จถึงสนามกรีฑาหน้าศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร เมื่อวันที่ 25 มกราคม 2510 นับว่าเป็นการเสด็จกำแพงเพชรครั้งแรกในจำนวน 3 ครั้ง บนแผ่นดินกำแพงเพชร ทั้งสองพระองค์เสด็จมาบวงสรวง สังเวยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งมหาราชพระองค์นี้ มาประทับแรมที่กำแพงเพชรอยู่ถึง3 ราตรี คราวที่ทรงยกทัพหลวงไปเมืองแครง และได้ทรงประกาศอิสรภาพดังกล่าว ในพงศาวดาร ว่าพระพุทธศักราช 2126 กรีธาทัพผ่านทางเมืองกำแพงเพชร เวลาบ่าย 5 นาฬิกา ก็ถึงตำบลวัดยม ย่านท้ายเมือง สันนิษฐานว่าคือวัดกะโลไทย รุ่งขึ้น